ก็ตอนนี้ก็มาถึงที่ ตอนนี้เรามาถึงที่พัก ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆ สามหลัง ปิดประตูเลย ปิดประตูเลยมันจะได้เย็น
ป้าเอาห่วงยางให้หน่อย
ฮัลโหลสั่งแล้ว
เก็บห่วงยาง
โน่นห่วงยางนู่นนู่นในนู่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 นเป็ดอะ
ยืดยืดอย่างเงี้ยน้องใส่ยืดยืดอย่างเงี้ยลงมา
นี่หนูมีอันนี้ใช้ได้ไหม แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ในห้องเข้าห้องน้ำอยู่
แม่เข้าห้องน้ำอยู่
เนี่ยโอเคนี่นะครับแผนที่บนเกาะ แผนที่บนเกาะ แล้วก็เขาจะมีมอไซค์ให้นะครับ มีมอไซค์ให้เขาสามารถนั่งมอไซค์นะไปเที่ยวตามจุดต่างๆนี้ได้เลยเดี๋ยว นั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งมอไซค์ไปเที่ยว ไปเก็บวิวสวยๆให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปสองหาดนี้ก่อน เราไปดูหาดนี้หาดนี้กับหาดนี้ก่อน เขาว่าอ่าว อะไรเนี่ย อ่าวอัก ถังเหรอหาดน้ำ หาดถ้ำพัง หาดถ้ำพัง
นาเพนเก๋ให้แล้วหนึ่ง กินเนี่ย
อันนี้ท่ายายทีม
นี่
วางมันข้างล่างนี่
แหลมงู
ว่าไงเพื่อน
เดี๋ยวไปที่จุดนี้ครับเดี๋ยวจะไปหาดก่อน
อยู่คอซีชัง
หาดก็มีสองจุด
เออ เชื่อป่ะ
ครับตอนนี้ก็สั่งปลาหมึกนะสั่งปลาหมึกสั่งข้าวสั่งอะไรมาสั่งอันนี้ ปลาหมึกต้มยำใช่ไหม หมึกยำ
หมึกไข่เนี่ย
หมึกไข่หมึกต้มยำ
ปลาหมึกนึ่งมะนาวหรือเปล่า
หมึกมะนาว
นึ่งมะนาว
ไข่หมึกไข่นึ่งมะนาว
ก็มีหอย
หอยนางรม
โอ้ ยมีอะไรมันติดเบียร์ขอโทษที มาได้ข้าวมีลูกข้าวนึ่งมี
ข้าวนึ่งเรามีข้าวเหนียว
เอาไหมข้าวนึ่งนี่ไง
อ่ะฮะเก่าอ่ะ
มีเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
เอาแล้วน้าเพนไปไหนอ่ะ
กำลังมา
ฮะ
ขอข้าวเหนียวหน่อยค่ะ หนูเอาข้าวไหมลูก หนูเอาข้าวไหมเออนั่นแหละมันไม่เห็นนะมันป๊อกก็ยังหมู เออทำไมมันเข้ากันไม่ได้วะ เอาเลยพ่อ
โอเคครับทุกคนตอนนี้
พี่เหรอ
เตรียมตัว ล็อกไว้หน่อยนึง ตอนนี้เราเตรียมตัวกำลังจะไปเล่น น้ำทะเลชายหาด จะไปเล่นชายหาด ทะเล กันนะครับทุกคน
เออใส่เนี่ยก็ เนี่ย
โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวจะถ่ายวิวสวยๆ หรือว่า จุดที่มีฝรั่ง ในเกาะนี้ฝรั่งเยอะไหม ไม่ค่อยมีใช่ไหม แต่ส่วนมากฝรั่งมันอยู่เกาะล้านเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวถ้าเจอ ที่สวยๆ หรือว่าวิวสวยๆ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆ
ถึงว่าไม่อยากไป